วิธีการแกะปูเอาเลยครับ แบบเซียนนะครับ
อ่ะ
แบบมืออาชีพได้ทุกส่วนเลยนะ
อันนี้คือแหะ ได้ทุกส่วน
ทุกอนูอ่ะ คือได้แม้กระทั่งแบบข้อนิ้วอะเอายังไงครับ เริ่มต้นเราแบะก่อน
แหะ
แพะหรือแบะ
แหะ
อะไรนะ
แหะ
แหะ มันไม่มันไม่คำนี้ได้เหรอ
ระยอง ระยองเฮีย
ลอกเขาเรียกแห่เหรออ่ะพอเราแหะแล้วไงต่อใกล้ๆเลยครับคุณตะกล้อง
อ่ะ อ่ะแหะ แล้วเรา แล้วเราก็หักครึ่ง
แหะแล้วหักโอ้โหได้ส่องไปสับแล้ว
อ่า
ตอนนี้อยู่ที่ระยองนะครับใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงครับ
อันนี้ อันนี้เป็นไข่
เอาไข่ออกอ่ะโชว์เขาหน่อยโชว์ค่อยหน่อย
ไข่ปู
อ่าทุกส่วนอนูเลยใช่ไหม
ใช่
นะใครดูเนี่ยได้ความรู้แล้วไงต่อครับ
อันนี้เป็นไข่ปู พอนั้นเราก็งัด
ฮะ
งัดเอากระเชียง
งัด งัดเอากันเชียง
ใช่ เอา
งัดเอากันเชียง
เอาเปลือกออก
เอาเปลือกออก
เราก็ได้กันเชียง
อ่า อ่าได้กันเชียง
หนึ่งอัน
ได้หนึ่งอันอ่ะโชว์กันเชียงหน่อยกันเชียงนี่ได้แล้วหนึ่งอัน นี่ แฮะแล้วได้กันเชียงแล้วที่เอาอะไรออกตรงนี้ตรงนี้เอา
อ่ะ อันนี้เอาเป็นเนื้ออก
เนื้ออกเนื้ออกตรงนี้เอา
เอาเปลือกออก
เอาเปลือกออกใครดูได้ความรู้เลยเนาะ
เราก็จะ เราก็จะได้เนื้ออก
โหเนื้ออก นี่ครับ ตรงนี้เนื้ออะไรเนื้ออก
เนื้ออก
เดี๋ยวเขาทำเหมือนง่ายมากเลยอะ
มันก็จะติดกันเนี่ย ได้เนื้ออก
นี่คืออาชีพทำปูแกะใช่ไหม โหปกติแกะวันละกี่ตัวเงี้ยครับ
บอกไม่ได้ แล้วแต่ปู
แล้วแต่ปู
ปูมากก็ได้เยอะ
ได้แบบเยอะสุดเต็มที่อะเร็วเลย
วันหนึ่งก็เกือบสิบโล
โหคนอะไรแกะปูสิบโลผมชื่อพี่อะไรนะ
ตาย
พี่ตายเวลาผมไปทะเลผมพาไปด้วยได้ไหมยืมตัวไปหน่อย
เอาไปแกะปูให้กินเลย
เอาไปแกะปู
อันนี้คือ
แกะแบบยังดูไม่ทันอ่ะอันนี้นิ้ว
นิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วเขาก็ใช้บีบเอาเลยเหรอ
อันนี้ข้อ อันนี้ข้อบน
ข้อบน
อ่า
อ่าแล้วมีกี่ข้อครับ
และอันนี้ข้อที่สอง
โอ้โหละเอียดนะครับออกยันสองข้อ
อันนี้ข้อที่สอง
ได้พี่ไก่คนเดียวคุ้มอันนี้ข้อสองนี่ครับ
นี่
โห
ปลายนิ้ว
อันนี้ปลายนิ้ว
พี่ไก่เชื่อไหมว่า พี่ตายเชื่อไหมว่าตรงเนี้ยเกิดมาผมไม่เคยกินเลยนะมันมัน
ส่วนมากจะทิ้งอะนะ
เออ
มันไม่ได้มันไม่ได้กินอะ
ใช่
อันนี้เป็นปลาย
ปลายนิ้วยังไงอ๋อปลายนิ้ว
ที่ติดข้างล่างเลย
เนี่ยปลายนิ้วอ๋อเดี๋ยวดูใกล้ๆนะถ้าคุณตากล้องปลายนิ้วหัก
อ่า มันหักออกมาเอง
อ่าเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งบอลมาเหลือครึ่งนึง
อ่า อันนี้เป็นกล้าม
ค่อยๆดู เป็นกล้ามแล้วก็
อันนี้ข้อบน
ครับ
ข้อบน
โอ้โห
อันนี้ข้อกล้าม
อันนี้ก็ทิ้ง
ข้อกล้าม
อ่า
คิดว่าเอิร์ธก็ต้องทิ้ง
ใช่ไหม
ไม่เคยได้กิน แกะ
อันนี้
แกะปูแบบ
เออนะ
กล้าม
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป ต้องแนะนำอุปกรณ์ก่อนต้องเป็นมีดอันนี้เท่านั้นด้วยนะเขาต้องวิ่งมาที่บ้านได้
ใช่
มีประจำตัว
มันมีหลายส่วนมากๆที่เราอ่ะไม่ได้กินคุณมาดูดิตรงกล้ามตรงข้อนิ้วข้อปะ
ข้อปลายนิ้ว บางคนเขาก็
ทุกที
เขาก็แกะ
บางคนเขาก็ไม่เอา
บางคนไม่เอา
คือใช่ เพราะเขาดึงไม่ออก เขาก็จะไม่เอา
แล้วร้านนี้ชื่อร้านอะไร
สิงโตปูม้า
น้องอะไรคะ
จีน่ามานะค่ะ
เอาทุกฤดู
ใช่
อ่าแล้วไงต่ออันนี้พี่อะไรอีกคนหนึ่ง
พี่รักพี่รัก
พี่รักอ่านี่ครับ
อันนี้ อันนี้อีกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ของตัว
อ่าเนี้ยคราวเนี้ย
ที่เหลือ
คราวเนี้ยพี่ต่ายช้าๆนิดนึงเราอธิบายบรรยายไปเรื่อยเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้ตรงข้อเนี่ยผมถ่ายไม่ทัน
นะ
อ่าตอนนี้เอากันเชียงออกก่อน
อากันเชียงออกก่อน
ก็แงะไปแป๊กหนึ่งอ่ะบรรยายครับ
หักนิ้ว
อือ
เอาเปลือกออก
อ่า เผือกออก นี่คือทำช้าๆแล้วนะ
เราก็ได้กันเชียง
ได้กันเชียงต่อ
เราก็มาแกะเนื้ออก
แกะเนื้ออก แล้วเคยไปหักอกใครไหมพี่ใต้อะ
เอาเปลือกออก
เคยไหม
ว่าจะหักอยู่แต่ยังหาไม่ได้
นี่ นี่แล้วตอนนี้คือเนื้ออก
เนื้ออก
อ่าแล้วก็ลงปึ๊ก
อ่า อันนี้คือนิ้ว
นี่ นี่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 ตรงนี้แหละไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยไอ้ส่วนที่เราไม่เคยกินนี่แหละตรงนี้แหละ
อ่าอันนี้คือนิ้ว อ่า อันนี้ข้างบนคอข้างบน
อ่า
หยกนิด
เนี่ย
เฮ้ย
เราก็จะได้เนื้อ เออ
ขออนุญาตนะครับ คุณตากล้องกินนิ้วคนละข้าง
<laughs> อ่า อันนี้ข้อที่สอง
เดี๋ยว เดี๋ยวในพี่พี่ต่ายเนี่ย
ๆช้า
อ่า
พี่ต่ายต้องทำอะไรเลยเอาตัวแน่เนี่ย ตึกตึก
เนี่ย
อันนี้ไม่ออก
พอมันมันไม่ออกปุ๊บเราก็ต้องบีบ แล้วเราก็จะได้
อ๋อ
แต่ถ้าคนนั่นเขาก็จะทิ้ง
ทิ้งไปเลยแต่แป๊บนึงแค่นี้อ่ะแค่นี้พี่ต่ายยังเอาไว้ให้ผมกินน่ะพี่ต่ายเดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะ
อ่า
ผมขอเบอร์ไว้เลยแล้วผมจะอยู่ระยองอีกหลายวันผมจะมาหาพี่ต่ายทุกวัน
และอันนี้คือปลายนิ้ว เนี่ยที่มันเป็นปลาย
อ่า
ติด
เฮ้ย
น่ะสวยป่ะ
เกิดมาคุณเคยกินเปล่า คือ คุณเคยกินไหมปลายนิ้วปู
นี่แหละคือปลายสุด อันนี้คือกล้าม
เฮ้ย
อันนี้คือเนื้ออก แล้วก็จะ
โอ้ย
อันนี้เป็นกล้าม
โอ้ยอันอื่นผมไม่ตื่นเต้นแล้วผมตื่นเต้นปลายนิ้วอะ พี่ใต้ ร้านนี้ถ้าคุณอยากกินปูที่ละเอียดละออนี่คุณต้องมาร้าน สิงโตสิงโตสิงโตปูม้า
เวลามันไม่ออกเราก็ต้องใช้มีดงัด
อ่า อืม แล้วแล้วปกติชอบกินปูไหมครับพี่ใต้อะ
ไม่สู้ชอบกินกุ้ง
ชอบกินกุ้งคือคือแกะปูทุกวันเดินไปชอบกินกุ้งซะแล้ว โอ้โห นี่ โอ้สวยงาม
อันนี้ อันนี้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรอ
กระดอง
โอ้ย
อันนี้ช่วงช่วงกระดองที่เป็นไข่ เราเอานี่ออก คืออันเนี้ยเขาไม่กิน
อืม
กินแล้วมันถ่ายท้อง
อืม อืม
แล้วเราก็เอาไข่ออกมา
พี่ใต้ พี่ใต้
เราก็จะได้ไข่
เมื่อคืนผมไปกินปูม้ามาผมรู้สึกผิดเลยอะ คือไม่ได้กินส่วนอะไรต่างๆนานาขนาดนี้เลยอะ ผมดีใจมาก ขอบคุณพี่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 สมพี่รักพี่มานะ เมื่อวานที่เจอกันนะปูม้าเออซื้อครับ ขอบคุณครับสู่ห้างแรกนะครับสู่ห้างแรกนะครับค่าแกะปู เกิดมาได้ทำให้ผมเป็นบุญตาเลยว่า ปลายนิ้วปู
ขอบคุณนะคะ
ผมจะรวบกินเลยพี่ตายแล้วผมไม่ผมให้ตากล้องเอาไหมตากล้องเอาปะไอ้ตากล้องสองอัน พี่ตายอย่าเพิ่งแกะนะ น้องจีน่ากินไหมครับถ้ากินแต่น้องจีน่าไปซื้อที่ร้านสิงโต
ปูม้า
เอาเองนะน้องจีน่านะอ๋อนึกว่าถ้ากินจะลืมไปซื้อที่ร้าน สิงโตปูม้าเองอันเนี้ยพี่ไม่ให้พี่ไม่ให้น้องน้องจีน่าหรอกมา กินแต่ปลายนิ้วผมรวบปลายนิ้วมากินเลย จิ้มไหมไม่ต้องจิ้มหรอกของเงี้ยมา
ของสดอยู่แล้ว
ไม่ต้องจิ้ม
ของสดอยู่แล้ว
ปูม้าจากร้านสิงโตทะเล สิงโตปูม้า
โตปูม้า
ปูม้าจากร้านสิงโตปูม้าลงท้องครับ อือหือ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยผมกินนะผมบอกให้นะ คุณตะกล้องเฮ้ยดูดิคุณคุณจีน่าดูดิคุณตะกล้องดิ ถ่ายไปดูไปอะ ผมนะผมพูดตรงๆนะผมขอเบอร์พี่ต่ายนะถ้าผมมาระยองนะ
แล้วจะตามพี่ไปใช่ไหม
ผมจะไปนั่งตรงไหนเดี๋ยวโทรพี่ต่ายมาเร็วพี่ต่ายโหสุดยอดการแกะนี่ลงท้องนะครับ
อ่าเนี่ย ได้ทุกส่วนอะ
อันนี้ส่วนบน
อ่ะเมื่อกี้ตอนโชว์มีแล้วยังมีแล้วยัง
ไม่มีเพราะเราไม่ได้แกะ
ไม่มีเพราะว่าติดกันเชียงไง
อ๋อ
อ่าอันนี้ส่วนบนของกระเอ่อใบพัดกระเชียง
โอ้โห
เนี่ยมันได้มันก็ได้เนื้ออยู่นะ
โอ้โห
อันนี้ข้อที่สองของใบพัด
พี่พี่ต่ายทำมากี่ปีละ แบบเนี้ย
บอกไม่ได้ว่าทำมากี่ปีแล้วคือจำความได้ก็คือแกะปูแล้ว
แกะแล้วตอนตอนแรกมันเร็วอย่างนี้เลยไหม
มันก็มันก็ไม่ได้แกะเร็วนะมันก็แกะแบบนี้แหละอันนี้ข้อปลาย
อ่า อ๋อนี่นี่อ๋อนี่เรียกไม่เร็ว โอ้โห โอ้โหมันร้องไม่เร็ว
อันนี้ปลาย
อืม
เนี่ยคุณดูดิเขาแกะแบบ
เขาลงเขาโพสต์ไงเขาบอกว่า
ที่เอิร์ธถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ที่ถ่ายรูปก็กอดเขาอะ
อ๋อก็เลยขับไปเลย
ก็ไปเลยเพราะมันโพสต์แค่สี่นาทีเฮ้ย
อ๋อ แล้วไม่รู้ <laughs> คือคือรู้ว่าเอิร์ธมาเพราะว่ามีคนมาขอถ่ายรูปเอิร์ธพอโพสต์ไปแค่สี่นาทีขับรถ
อ่า ไปเลย
มาเลยขอให้ต่อยอดเป็นออนไลน์
ค่ะ
อ่
ได้
ขอบคุณค่ะ
า
ดีๆมากๆเลยนะครับนี่คือร้านเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
ขอให้ขายดีมากๆเลยเอิร์ธไปตรงไหนอยากให้ขายดีๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณชาวระยองทุกคนที่โหไปตรงไหนเนี่ยต้อนรับอย่างดีมากและไม่
เพราะก็ติดตาม
และไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอ กินตรงเนี้ย จะบอกว่าจะดูว่าระหว่างพี่ต่าย
อืม
และเอิร์ธสดชื่นแกะกับกิน
จะทันกันไหม
อันไหนเร็วกว่ากัน
อ้าว
มาครับมา
เอา
เริ่มนะจับเวลา
จับเวลา
เดี๋ยวไม่ทันพี่ต่าย อือหือ พี่ต่ายอือหือ
ทันป่ะตาย
แล้วมันจะไม่ทันนะถ้าเข่าอย่างนี้นะ
หวานเจี๊ยบ
ปูหวานจริงๆเพราะมันปูสดมาก วันต่อวันน่ะไม่ได้ไปค้างไปอยู่ในบ่อขังในบ่อ ที่ขึ้นมา
วันนี้พบกับการแข่งนะครับกับเซียนปูม้าที่แกะเร็วที่สุดจะประชันกับเอิร์ธสดชื่นเป็นผู้ตัดสิน พี่ตายจะเป็นคนแกะเอิร์ธสดชื่นจะเป็นคนกินเอ้าพร้อมกันมาดูมาก่อน
ดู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 แข่งกันเอา
อืม ให้จีน่าดูนะดูเฉยๆนี่ฮะ นี่ครับ
คือน้ำลายตามอ่ะ
ถ้าใครอยากกินแบบนี้มาที่ร้านอะไรครับ
สิงโตปูม้า
นี่
ป้าแหลมจะไม่ทันอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยเขาเชียร์ป้า ให้มาเชียร์พี่เอิร์ธครับ ให้มาเชียร์พี่เอิร์ธไปเชียร์ป้า พี่ตาย
ถึงว่าเนี่ยเราจะทันไหมเนี่ย
แกะเราก็ต้องเอาหมดทุกชิ้นอ่ะ
เนี่ย
แต่ที่นี่แกะคือต้องแกะหมดทุกชิ้น
มันมัน
ความ
เราเราแกะขาย
ความสุขของพี่ต่ายคืออะไรทุกวันเนี้ย
ความสุขก็อยู่ที่ได้ทำงาน
การทำงาน
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ที่ได้ทำงาน
ใช่
ตรงนั้นคือความสุข สุขกับการทำงาน
กับการทำงาน
โห สุดยอดแล้วเวลาทำงานเราคิดอะไรไหมหรือว่าเราก็อยู่กับมันนี้เลย
ก็อยู่กับมัน คือ
ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดคิดว่าเออวันนี้เราต้องเสร็จ
ทำตรงนี้ให้ดี
ใช่
ที่สุด แล้วก็ทำได้ดีจริงๆเก่งจริงๆนะถ้าใครอยากจะมาหาพี่ต่ายดิพี่ต่ายให้เบอร์ไหม
แม่เขาทำห่อหมกอร่อย
เหรอ
อืม
แกงไก่กะลา
แกงไก่กะลามันจะได้ไหม
สิงโตปูม้าค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากมาที่บ้านก็เอ่อจังหวัดระยองอำเภอแกลง แล้วก็ตำบลพังลาดค่ะ ฝากด้วยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ
อ่ะออนไลน์นะ
นี่ออนไลน์ได้ใช่ไหมส่งได้ใช่ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ
เอาแล้ว
ส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ส่ง
ส่งความสดชื่นจากระยองครับขอให้ทุกคนสดชื่น